ด่วนแจ้งประชาชนที่มีบัตรทอง 30 บาท ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 สำคัญมากคนมีบัตรทองดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้ก็มีข่าวดีสำหรับผู้ที่ใช้บัตรทองในการรักษาโรคมาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ทางสปสช.จับมือกับสภาเภสัชกรรม เพิ่มบริการทางเลือก เจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการไม่ต้องไปโรงพยาบาล สามารถรับยาที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.จับมือสภาเภสัชกรรม เพิ่มทางเลือกใหม่ในการดูแลผู้ใช้สิทธิบัตรทอง ให้บริการรับยารักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 อาการ ที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นใกล้บ้านที่เข้าร่วมกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ โดยสังเกตร้านยาเข้าร่วม ติดสติกเกอร์ด้านหน้า ร้านยาคุณภาพของฉัน บริการทางเลือกนี้ ครอบคลุมอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 กลุ่มอาการ ตามมาตรฐานการให้บริการเภสัชกรรมปฐมภูมิโดยสภาเภสัชกรรม ได้แก่อาการปวดหัว เวียนหัว ปวดข้อ เจ็บกล้ามเนื้อ ไข้ ไอ เจ็บคอ ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องผูก ถ่ายปัสสาวะขัด ปัสสาวะลำบาก ปัสสาวะเจ็บ ตกขาวผิดปกติ อาการทางผิวหนัง ผื่น คัน บาดแผล ความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตา และความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับหู พร้อมติดตามอาการหลังรับยา 3 วัน โดยประชาชนผู้ใช้สิทธิบัตรทอง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เนื่องจากสปสช.ได้สนับสนุนการจ่ายชดเชยให้ร้านยา ทั้งค่าบริการให้คำปรึกษาด้านเภสัชกรรม ค่ายาและเวชภัณฑ์ และค่าติดตามอาการและผลการดูแล เหมาจ่ายในอัตรา 180 บาทต่อครั้ง ส่วนร้านยาชุมชนอบอุ่นที่ร่วมให้บริการ จะต้องผ่านการอบรมและควบคุมโดยสภาเภสัชกรรม ขณะนี้มีจำนวนกว่า 500 แห่งแล้ว สำหรับขั้นตอนการเข้ารับบริการ มีด้วยกัน 2 รูปแบบคือ 1. คนไข้สิทธิบัตรทองติดต่อไปยังสปสช.ผ่านสายด่วนสปสช.โทร 1330 จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้รับบริการที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นใกล้บ้าน หรือ 2. ดูรายชื่อร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการได้ที่เว็บไซต์ สปสช.
www.enso.go.th หรือสังเกตสติกเกอร์ติดหน้าร้านยา ภายใต้ชื่อร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการเจ็บป่วยเล็กน้อย หลังจากนั้นเมื่อผู้ป่วยสิทธิบัตรทองมาที่ร้านยา เภสัชกรจะคัดกรองสิทธิคนไข้ ให้คำแนะนำและให้ยารักษาตามอาการ หรือแนะนำให้พบแพทย์ เมื่อรับยาจากร้านยาแล้ว เภสัชกรจะติดตามอาการของผู้ป่วยในวันที่ 3 ของการจ่ายยา หากอาการดีขึ้นก็จะสิ้นสุดการดูแล กรณีอาการแย่ลงหรือมีการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีระบบการจัดการเพื่อส่งต่อเข้าสู่การรักษาต่อไป โดยโครงการนี้ก็พร้อมเปิดให้บริการเร็วๆนี้ ซึ่งทางสปสช.จะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ